เฮ้ย เป็นอะไรที่แบบ นี้ นะครับ ฝากนะติดตามด้วย สวัสดีครับนะนะนักตกปลา วันนี้เรามาอยู่กันที่เขื่อนสี่ครับ อยู่ที่แพลุงดาว ฝั่งแม่ขมิ้นฝั่งนี้ แล้วทุกที่ผมจะอยู่ฝั่งท่ากระดานฝั่งนู้นนะฮะวันนี้ก็มาสูตรเดิมของเราสีขิงครับ แล้วก็ปังปัน แล้วก็คาดไม่ได้เลยตัวนี้ เขียวอีขิงนะครับเดี๋ยวเรามาผสมกัน เดี๋ยวเดี๋ยว ลองตกดูเริ่มมีปลาขึ้นปลาเข้าแล้ว แล้วยังไงเดี๋ยว ฝากผลงานให้นานาติดตามกันด้วยนะครับว่าทริปนี้เรามากัน สองคืนสามวัน ว่าจะมีผลงานอะไรบ้างนะฮะ แล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ
หมดยาเขามาแล้ว อืม ไม่ดิ้นเลยอ่ะ ปลาอะไร เฮ้ย ไม่ดิ้นนี่หว่า เฮ้ย อะไรวะ นั่นไงกูว่าแล้ว มีปลามีปลา
มีป่าด้วยวะ
หมอ
หมดอะครับเว้ย
หมดครับไซส์ใหญ่นะครับของเราโหเน่ง ตัวแรกมาแล้ว สีกิ่งครับนะ
อืม กระทาง
ไปลุยกันต่อ นะนะมาแล้วครับ โอ้โห เตอร์ไซส์ใหญ่ครับผมเอ้ย
เอากระชัง
ฉันอยู่นู้น
เฮ้ยโดนเยี่ยโดนเยี่ย
มานี่ก่อนมานี่ขอถ่ายคลิปแป๊บ
อ่ะครับผม
เนี่ยพี่ท่านเนี่ย ว่าแหละเบ็ดรูดก็ว่าเบ็ดรูดลงน้
ร้อยครับบัตเตอร์ไซส์นี้โอ้โหนะนะ เป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างที่จะ ไหนนะต่อยก ยกให้ดูนะครับว่า บัตเตอร์ไซส์นี้
สิบบวกเว้ย เฮ้ยทำไมคนคืออะไร
โอเคเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปลงกระชัง
โลป้า ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห แจ๋วแจ๋ว
เอาต่อ
หืม อยู่เรื่อง
เฮ้ยถ้ามีถ้ามี
จบไม่เข้าเลย
เจอไหม นะอยู่ตรงไหนปักอะ
ไป โอ้ยตรงปลายกระบอกไง ไปไปเลย
ฮะหอยอยู่
เหยื่ออะไรครับนะ
โดนยิง
ตรงไหนนะ
ทางเดินเข้าไปก็เห็นแล้ว
สุยขี้ขิงครับผม สุยขิงครับ ครับ
หอยอยู่ปลายกระบอกอะปลายเสาอะทางเดินอะ
สุยขิงสูตรปลารวมครับผม
มันก็จะมีลูกกล้องวงจรใช่ไหมเราลูกปืน
มีไหม เจอยัง
ดีครับนะนะ วันนี้เป็นวันที่สอง เอ่อเมื่อคืนเป็นการว่าผลประกอบการไม่ค่อย ดีเท่าไหร่พอดีพ่อ <coughs> เจ้าของแพครับใต้ จะพาเราไปเกาะนู้นเห็นลิบๆนู้นนะครับนู้น
ไปแล้วกลับไงอ่ะ
แล้ว วันนี้ เราก็จะลุยเหมือนเดิมนะครับใช้สุยคิงของเราเหมือนเดิมนะฮะ เออฝากนะนะติดตาม ไปลำบาก ทีมงานใหม่ได้บอชาวบ้านตกปลาใหม่ธรรมชาติกาญจนบุรีของเรานะครับ ว่า อ่าวันนี้
เบิร์ดโทรหาไว้พี่ฟ้ายัง
เดี๋ยวผมจะกลับมาตอนเย็นแล้วเดี๋ยว ดู ผลประกอบการกันว่าเป็นไงฝากนะนะติดตามกันด้วยนะครับ ไป ลุย
Two,เอา one two three let's go.
เรียบร้อยครับนะนะเรามาถึงไม้กอกันแล้ว เดี๋ยวมาผสมเหยื่อ มาตี เอ่อ มันนั่งสงคราม <laughs> เห็นต่อแล้วนะ มันนั่งสงครามเลย มาลุยกัน เราผสมเหยื่อนะครับ เต็มที่เลยว่าวันนี้เรากลับกันประมาณห้าโมง แล้วเดี๋ยวไปซ้ำที่ใหม่ไม่เดิมเมื่อวานเพราะว่าเดี๋ยวพ่อกลับไปอ้อยให้นะฮะ เดี๋ยวเรื่องแพเรื่องอะไร เออผลประกอบการยังไง เดี๋ยวฝากไว้ท้ายคลิปแล้วกันว่าเป็นแพของใครไต่คนไหนเบอร์โทรอะไรนะครับ ส่วนวันนี้มาเรามาลุ้นกันต่อ ลุย
ออกอย่างเดียวเลยเหรอ เบรกแข็งแข็งเบรกแข็งแข็งไว้พี่ อื้อหือไล่อย่างเดียวเลยอะ ต้องเบรกแข้งพี่ พอบอกมึงเบรกแข้งไว้เดี๋ยวเขาต่อ อ้าว
โอ้นะ เย็ดครับนะโอ้โหน่าเสียดาย เห็นไหม หักเลย โหผมประเมินค่า ตามไปแต่จริงๆไม่เนี่ยเราไม่ได้ เอ่อไม่ได้ตั้งใจจะมาครับเพราะว่าทีแรกไม่รู้ว่า มีไม้นี้ ก็คือตรงที่แพมันไม่ค่อยกิน พ่อเขาก็เลยพามาที่นี่ครับ แล้วอุปกรณ์ผมก็มีไม่เยอะ มีชินุเบอร์ห้าแค่นั้นเอง เออ เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยน โอเคครับนั่นนะโอ้ ของแท้
โอ้โห
ไอ้ อุ้ยนั่นนะไง สุยคิงครับผมโอ้ย โอ้ยแม่งโคตรใหญ่ โอ้ไอขึ้นปุ๊บ
เรียบร้อย
โอ้
โอ้ยเหี้ยใหญ่ว่ะ
โอ้โถฟี่
โถพี่
โถฟี่ โอ้ย โอ้ความหนาครับนะนะโอ้โห โอ้ฟี่ปากกา
แล้วมาไหน
ต้องแท้
ยืนได้ไหมครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาชั่งกัน
ยืนนะครับยืนนะครับ
เกี่ยวไง
เปิดกัน
ไปไหน
ไม่ถึงสิบเว้ยหกโลสันสัน เจ็ดจุดหกเก้า เฮ้ยหกจุดเจ็ดเก้า
นะแค่ มีป้าอะไร
เฮ้ยโห เอาเรื่องแล้วนะสุกี้กิ้งของเราครับ ทำฟอร์มดึงไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขาด โอ้กินมิน ดึงไปดิ เยี่ยวดิ เรียบร้อยปูเน่งต้องถึงมือปูเน่งครับ สุกี้ขิงเอาเรื่อง มึงพูดไปอ่ามึงว่ามา
ไม่พูด
มึงพูดไปเลยเมื่อกี้มึงพูดอะไรมึงพูดไป
เบื่อแล้วไอ้เหี้ย เว้ย
ฮะ สัตว์พามาลำบากไอ้ต้มชื่อช่องมึงก็บ่น แล้วพอนั้นมึงก็บอกกูว่ามึงอยากมาลำบาก ฮะ ยังไงกูพามาแล้วเนี่ย เอ้ามึงบ่นเลย
เหี้ยบนแล้วไอ้เหี้ยบนไปก็เท่านั้น
ใจสัตว์
บนไปก็เท่านั้น
โอ้
เว้ย
ตอนนั้นละเซียนจังไอ้สัตว์ ยังไงอะ เนื้อมากครับนะ กับวิวหลัก ร้อยห้าสิบล้าน ไปลำบาก
ไปนอนที่บ้านนู่นขับรถไป เปิดแอร์นอน แล้วทำไงเธอจะไปไง
เรียบร้อยครับนะนะหมดเวลาสำหรับบนเกาะแล้ว เดี๋ยวเรา เก็บของ เก็บเบ็ด เอ่อพ่อกำลังมารับนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่แพเดี๋ยวไปต่อไส้ว่างกันที่แพ แล้วมีข้าวว่าได้ปลานิล ไซโบ้มาตัวหนึ่ง แล้วก็มีข้าวอีกข้าวก็คือเชฟ เชฟตองโดน โดนเบ็ดเกี่ยวนิ้ว แปรอนามัยเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรากลับไปดูอาการว่าจะไปนางซ่านหรือจะไปซ้ำนะครับ สำหรับไม้นี้เป็นไม้เฉพาะกิจนะครับผมไม่แน่ใจว่าพ่อเขาเปิดยังไงนะฮะอาจจะต้องไปคุยรายละเอียดกับเขานะฮะเพราะว่าอ้อยเมื่อเช้า พออ้อยเสร็จพ่อกลับไปก็ไปคุย แล้วก็ตีมาส่งผมอีกรอบนึง ก็ผลงานก็เดี๋ยวอย่างที่น้าเห็นในคลิปนะครับว่าเราได้ปากกา แล้วก็ปลาบุกปลากดเหลือง แล้วไอ้ช่องห้างที่ว่าเบ็ดหักไปแล้วก็วิ่งเข้าทุ่นคาด อ่าอันนั้นก็เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นปลาอะไรแต่ ตรงนี้โทฟี่แน่นอนครับที่เห็นเห็นขึ้นมานะฮะ อ่ายังไง เรื่องแพเรื่องหมายเกาะเกาะนี้ เดี๋ยวจะฝาก ไว้อีกทีแล้วกันนะครับหน้าหน้าคลิปของเรา ยังไงฝากนะนะติดตามยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราไปต่อเอ่อสายหวานคืนนี้อีกคืนนึงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราพับเสื้อกลับบ้านกัน ที่นี่ครับ แม่ขมิ้น ครับเรียบร้อยอ่าสีขิงเราอีกแล้วปนินโบครับ แพลุงดาวเมื่อกี้ที่กลับมาจากเกาะนะฮะ เดี๋ยวเราเล่นสายว่านกันต่อใส่ดาร์กไม่ไหวแล้วขอเก็บนะครับ เอ่อฝากนะติดตามด้วย ไปไปกันต่อ ครับเรียบร้อยครับนะนะ เราก็หมดเวลาของการมาตกปลาทริปนี้นะครับ วันนี้ผมก่อนกลับผมจะมาพูดเรื่องเหยื่อนะครับผลิตภัณฑ์ของทางช่องเรา ที่มีตัวไหนบ้างแล้ว มีน้องใหม่ตัวไหนที่ออกมาสู่ตลาดนะครับ ตัวนี้เลย เหยื่ออนุสรณ์นะครับ ไผ่เขียว ฟังนะนะ เจอที่ร้านไหนก็ช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับลองไปใช้ดูนะครับตัวนี้หอมมาก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้วยมะพร้าวนะครับ อนุสรณ์เหมือนกันตัวไหนนะเจอก็ถ้านาชอบกินกล้วยหรือ อ่ารสชาติของ กล้วยหรือยังไงฝาก นำไปใช้กันด้วยนะครับ แล้วก็มะขวิดครับผมตัวนี้เป็นมะขวิด ถ้านานะใส่มะขวิดท่านใดชื่นชอบมะขวิดก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เร็วๆนี้ออกสู่ท้องตลาดเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนนะครับ ฝากฝากนานาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับของเรา ปังปัน ไปลำบาก ตามฟอร์มนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปังปันไฮเกตนะครับ นี่ สำหรับนานาสายทางแม่กลองนะครับหรือว่าสายแม่น้ำที่ว่าเอ่อเป็น ที่กระชัง ที่เขาเลี้ยงปลากันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฮเกตปังปั้น ลองเทสกันได้นะครับ แล้วก็ตัวหลักของเรา นี่เลยครับสีขี้ขิง ลำ ลำแต่งผสมเสร็จ พร้อมตกนะครับ สำหรับนะนะที่ชอบกินหอมหอมนะฮะนวลนวล ใส่ผงเล้งด้วยตัวนี้เคล็ดลับของช่องทางช่องเรานะครับนี่สีขี้ขิงเราฝากไว้ด้วย มีคลิปเก่าๆ ที่น้าติดตามดูนะครับฝากยังไงฝากน้าด้วย ตัวนี้รู้มือกันอยู่ แล้วก็นี่หัวเชื้อตัวดีเขียวขี้ขิงของเรานะครับ นะนะท่านใดเคยหยิบเคยใช้เคยลองแล้วก็จะรู้ว่าของเขาค่อนข้างค่อนข้างหอมนะครับจะเป็นกลิ่นใบเตย โอเคหลักๆของเราก็จะมีประมาณนี้ถ้ามี ผลิตภัณฑ์ ตัวใดเพิ่มเติม เดี๋ยวผมก็จะมาลงคลิปให้นานาดูกันอีกนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณแพรลุงดาวนะครับเพื่อนแม่ขมิ้นน้ำพุด น้ำมุดอะ น้ำมุดนะครับ อ่าเป็นแพ แพทั้งหมดมีสามแพนะครับของลุงเขาก็จะมีแพนี้ แล้วก็แพสีดำนี่แล้วก็แพไม้ฝั่งนู้นนะครับ นะนะท่านใดเดี๋ยวผม สนใจทิ้งเบอร์ของลุงดาวไว้ให้นะครับแต่เช้านี้คงไม่ได้คุยลุงค่อนข้างยุ่ง นะฮะ ส่วนเรื่องปลาเรื่องอะไรผมไม่มีให้ปิดคลิปเพราะว่าทำกินกันไปหมดแล้วนะครับเมื่อคืน อ่าทั้งปลากาปลากดก็แกงบ้าไปแล้วปลานิลก็ ต้มยำไปแล้วหมอปลาเตอร์ก็ทอดกินไปแล้วนะครับ หลักๆก็ไม่มีอะไรก็จะมีของประมาณนี้ยังไงฟังนะนะติดตาม คลิปต่อไปว่าเราจะไปลำบากกันที่ไหนกับทีมงานหมอหมอดบอเด็ดหมอชาวบ้าน ทุย เช้าๆเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ไปลำบากทีมงานใหม่เด็ดบอชาวบ้านตกปลาใหม่ธรรมชาติการกาญจนบุรีนะครับจะไปไหนกันต่อฝากนะนะติดตามกันด้วยไป